วัสดีตอนดึกค่ะ 5 ทุ่มแล้วนะ แต่ว่าพอดีว่าได้กระท้อนมาจากนักเรียนนะคะ เลยคิดได้ว่าอยากทำน้ำพริกกระท้อน สูตรนี้นะคะได้มาจากเพื่อนอีกทีนะ มันเป็นอาหารของคนมอญนะคะ ซึ่งจะบอกว่าอร่อยมาก และแก้มติดใจมากๆ จริงๆ แล้วเราต้องตำนะคะ มันจะได้เข้าเครื่องเนาะ มาปาดกระท้อนกันค่ะ กระท้อนนี้ก็ต้องตำนะ แต่แก้มจะใช้ปั่นเอาเพราะว่าไม่มีเวลาเลย วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกุ้งแห้งนะคะ เอาไปตำ วิธีการก็คือเราจะผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งแห้ง ถ้ามันแห้งไปเราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะ ตามด้วยกระท้อนเลยค่ะ ปรุงง่ายๆเลยค่ะ มีกะปินะคะ ชูรสแล้วก็เกลือแค่นั้นเลย ชิมจนกว่าจะได้รสที่เราชอบนะ ทำอาหารเสร็จก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว อันนี้คือเช้าวันใหม่นะ บ้านแก้มฝนตกด้วย ก็จะหุงข้าวนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็อุ่นน้ำพริกของเรา แล้วก็ห่อไปกินโรงเรียนเลยจ้า เราก็จะมาเตรียมกับข้าวไปกินเลยค่ะ อันนี้แก้มทอดไข่เจียวเพิ่มด้วยนะ ถึงโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน มากินข้าวเช้ากันนะคะ สูตรนี้ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะ โคตรอร่อยอะ กินข้าวไปก็คุยงานไปนะคะ สวัสดีตอนดึกค่ะ 5 ทุ่มแล้วนะ แต่ว่าพอดีว่าได้กระท้อนมา